insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทีมโฆษกตำรวจนครบาลขอข้อมูลเพิ่มเติม ระบุว่าจะเร่งตรวจสอบภาพชายใช้อาวุธปืนอยู่ในกลุ่มตำรวจควบคุมฝูงชนที่ดินแดงระหว่างควบคุมม็อบเดินไล่ตู่ค่ำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อุปนายกฝ่ายสิทธิสมาคมนักข่าวขอบชน.แจ้งความชัดเจน ย้ำต่อให้เป็นอาวุธไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ก็ใช้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่โดยไม่มีใครห้ามปราม สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีปรากฏภาพถ่ายพบชายใช้อาวุธปืนยิงปะปนอยู่ในกลุ่มตำรวจควบคุมฝูงชนขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณแยกดินแดงที่กลุ่มม็อบเดินไล่ตู่จัดชุมนุมเดินขบวนเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงค่ำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั้น วันที่ สิบห้า มิถุนายน ผู้สื่อข่าวประชาไทยสอบถามไปยังพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผบชน.และโฆษกบชน.ถึงเหตุดังกล่าวโดยทีมโฆษกของพลตำรวจตรีจิรสันต์ได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมและระบุว่าจะเร่งตรวจสอบภาพดังกล่าว ก่อนหน้านั้นธีรนัยจารุวัฒน์อุปนายกฝ่ายสิทธิเสรีภาพและการปฏิรูปสื่อสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเรียกร้องให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน.ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่าบุคคลในภาพเป็นใครหากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจการแต่งกายแบบนี้จะสร้างความสับสนหรือไม่จะแยกได้อย่างไรว่าเป็นเจ้าหน้าที่หากประจำจุดอื่นและมีความจำเป็นอย่างไรที่ต้องแต่งกายนอกเครื่องแบบขณะปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้ธีรนัยยังตั้งคำถามด้วยว่าหากไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมถึงสามารถใช้อาวุธต่อให้เป็นอาวุธไม่ถึงแก่ชีวิตต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้โดยไม่มีใครห้ามปรามหวังว่าจะได้เห็นคำชี้แจงในประเด็นดังกล่าวจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลในเร็วๆนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ